ชุดสื่อสองภาษา HOPE MIX ของสถาบันวิจัยการเรียนรู้ ทีมพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษ หรือ HOPE เป็นทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยโมนาช ประเทศออสเตรเลีย มีทั้งหมด สี่ ท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โจเซฟ อักเบนยากา ดอกเตอร์สุนันทา ขลิบทอง ดอกเตอร์คอลีน ริเวอร์แลนด์ ดอกเตอร์เฮลารี มังค์ หลักสูตรภาษาอังกฤษ HOPE ประกอบด้วยโครงสร้างสี่เสาหลัก ได้แก่ H ย่อมาจากคำว่า Happiness คือการมีความสุขในการเรียนรู้ O ย่อมาจากคำว่า Optimism คือการมองโลกในแง่ดี P ย่อมาจากคำว่า Perseverance คือความเพียรพยายาม มานะบากบั่น ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค E ย่อมาจากคำว่า Excellence คือความเป็นเลิศ ซึ่งเด็กแต่ละคนจะมีความเป็นเลิศในแบบของตัวเอง หลักสูตรกิจกรรมบูรณาการภาษาไทย ของสถาบันวิจัยการเรียนรู้ ออกแบบให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการการเรียนรู้ ซึ่งแบ่งเป็นลักษณะหน่วยการเรียนรู้ ในหนึ่งปีการศึกษามีทั้งหมดสี่สาระที่ควรเรียนรู้ ได้แก่ สาระที่หนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก สาระที่สอง เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก สาระที่สาม ธรรมชาติรอบตัว สาระที่สี่ สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ชุดสื่อการเรียนสำหรับเด็กของหลักสูตรสองภาษา HOPE MIX มีดังนี้ ในแต่ละระดับชั้นจะมีรูปแบบและจำนวนสื่อเท่ากัน แต่เนื้อหาจะมีความยากง่ายแตกต่างกัน และโทนสีของชุดสื่อจะแตกต่างกันในแต่ละระดับชั้น อนุบาลหนึ่งเป็นโทนสีชมพู อนุบาลสองเป็นโทนสีฟ้า และอนุบาลสามเป็นโทนสีเขียว เริ่มจากระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ชุดสื่อภาษาไทยจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ชุดร่องรอยการเรียนรู้ สี่เล่ม สอง ชุดเสริมทักษะ หนึ่ง เล่ม สาม ชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ หนึ่ง เล่ม สี่ แบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานตามศาสตร์ต่างๆ หนึ่ง เล่ม ห้า สมุดบันทึกรายงานผลการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก หนึ่ง เล่ม ชุดสื่อภาษาอังกฤษ HOPE จะประกอบไปด้วย หนึ่ง เวิร์กบุ๊กจำนวน ห้า เล่ม แบ่งเป็น สาม วิชา คือ วิชาภาษาอังกฤษ สอง เล่ม คณิตศาสตร์ สอง เล่ม และวิทยาศาสตร์ หนึ่ง เล่ม สอง Homework สาม เล่ม แบ่งเป็น สาม วิชา คือ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ วิชาละ หนึ่ง เล่ม สาม Student Progress Book หนึ่ง เล่ม สี่ School Report หนึ่ง เล่ม ห้า Writing หนึ่ง เล่ม หก Practice Writing and Reading หนึ่ง เล่ม เจ็ด ซองการบ้าน และ แปด กล่องสะสมผลงาน สำหรับชุดสื่อระดับชั้นอนุบาลสองจะเป็นโทนสีฟ้า ซึ่งรูปแบบและจำนวนสื่อเท่ากัน แต่เนื้อหาจะมีความยากเพิ่มมากขึ้น ต่อมาเป็นชุดสื่อระดับชั้นอนุบาลสาม จะมีโทนสีเขียว ซึ่งรูปแบบและจำนวนสื่อจะเท่ากันกับระดับชั้นอนุบาลหนึ่งและอนุบาลสอง แต่เนื้อหาจะมีความแตกต่างกันออกไป สำหรับรายละเอียดในแต่ละเล่มเริ่มจากชุดสื่อภาษาอังกฤษ HOPE เล่ม Workbook เป็นเล่มแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำในชั้นเรียน ซึ่งจะแบ่งเป็นเลเวลที่เสริมสร้างพัฒนาการแตกต่างกันไปในแต่ละระดับชั้น แบ่งเป็น สาม วิชา วิชาแรกคือภาษาอังกฤษ ในแต่ละระดับชั้นจะได้ สอง เล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา ซึ่งเนื้อหาภายในเล่มจะประกอบไปด้วยแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนรู้จักตัวอักษร A ถึง Z ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก สระ ไวยากรณ์ การอ่านออกเสียง และคำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ต่อมาเป็นเล่มเวิร์กบุ๊กวิชาคณิตศาสตร์ ในแต่ละระดับชั้นจะได้ สอง เล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา ซึ่งเนื้อหาภายในเล่มประกอบไปด้วยแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนรู้จักการนับ การเรียงเลขลำดับ การจำแนกรูปทรงเรขาคณิต เปรียบเทียบความแตกต่างของสิ่งของ บอกลำดับหรือตำแหน่งของสิ่งต่างๆ การบอกจำนวนเศษส่วน การแบ่งส่วนให้เท่ากัน รวมทั้งสามารถบอกเวลา และแก้ไขโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้อย่างถูกต้อง เล่มเวิร์กบุ๊กวิชาวิทยาศาสตร์ ในแต่ละระดับชั้นจะได้ หนึ่ง เล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา เนื้อหาจะมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของกิจกรรมการทดลอง เพื่อให้เด็กสามารถเข้าใจเนื้อหาในแต่ละหัวข้อของการเรียนรู้ได้ ตัวอย่างเนื้อหาในหัวข้อของการเรียนรู้จะประกอบไปด้วย หน้าที่ของอวัยวะในร่างกาย การจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ที่อยู่อาศัยและลักษณะของสิ่งมีชีวิต การเจริญเติบโตของพืช สุขลักษณะส่วนบุคคล แรง การเคลื่อนที่ การจม การลอย และสี เป็นต้น เล่มโฮมเวิร์ก เป็นเล่มแบบฝึกหัดที่มีลักษณะเป็นสมุดแบบฉีก จะมีวิชาละหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา รวมทั้งหมด สาม เล่ม เล่มนี้จะรวบรวมเนื้อหาและแบบฝึกหัดที่น่าสนใจจากเล่มเวิร์กบุ๊กในแต่ละวิชา เพื่อให้นักเรียนได้มีการทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในแต่ละวัน โดยมีการฝึกให้แก้โจทย์ปัญหาต่างๆ เช่น การลากเส้นจับคู่ เรียงคำ และเติมคำในช่องว่าง เป็นต้น เล่ม Practice Writing and Reading เป็นเล่มที่ให้เด็กได้ฝึกอ่าน และฝึกคัดเขียนภาษาอังกฤษ โดยเนื้อหาคำศัพท์จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ เช่น สัตว์ ผัก ผลไม้ อวัยวะในร่างกาย ของใช้ในโรงเรียน สมาชิกในครอบครัว เป็นต้น มีหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา เล่ม Writing เป็นเล่มที่ให้เด็กได้ฝึกคัดเขียน ที่มีการบูรณาการรวมทั้งสามวิชา ได้แก่ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกัน มีหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา เล่ม School Report เป็นเล่มรายงานพัฒนาการของเด็กในแต่ละสัปดาห์ โดยคุณครูจะเป็นผู้ประเมินเด็กและรายงานให้ผู้ปกครองรับทราบ และผู้ปกครองสามารถเขียนแสดงความคิดเห็น คำแนะนำต่างๆ ถึงคุณครูได้ มีหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา เล่ม Student Progress Book เป็นเล่มแบบทดสอบที่ประกอบไปด้วย สาม วิชา คือ ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เด็กได้ทดสอบความรู้ความเข้าใจ หลังการเรียนการสอน ในเนื้อหาต่างๆ ช่วยให้คุณครูทราบถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของนักเรียนได้ มีหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา สำหรับรายละเอียดในแต่ละเล่มของชุดสื่อกิจกรรมบูรณาการภาษาไทย เริ่มจากชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ เป็นเล่มแบบฝึกหัดที่ให้เด็กทำในห้องเรียน แบ่งเป็นสี่สาระที่ควรเรียนรู้ มีสี่เล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา แบ่งเป็นภาคเรียนละสองเล่ม ชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นลักษณะสมุดแบบฉีก เป็นใบงานเกี่ยวกับศิลปะ ให้เด็กได้ฝึกกันใช้กล้ามเนื้อเล็ก เช่น การวาดภาพระบายสี การฉีก ปะ ติด ประดิษฐ์ของใช้ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อเล็กของเด็กให้แข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ละระดับชั้นจะมีหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา ชุดเสริมทักษะ เป็นลักษณะสมุดแบบฉีก เป็นเล่มการบ้านเพื่อให้นักเรียนทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ไปในชั้นเรียน ระดับชั้นละหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา สมุดบันทึกรายงานผลการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก เป็นเล่มรายงานผลการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กแต่ละคนให้ผู้ปกครองรับทราบในแต่ละสัปดาห์ ระดับชั้นละหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา แบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานตามศาสตร์ต่างๆ ใช้สำหรับประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กเมื่อจบหนึ่งสาระการเรียนรู้ โดยบันทึกผลคะแนนของเด็กลงบนตารางด้านหลังของเล่มประเมินความพร้อมเมื่อครบสองสาระ ให้รายงานผลในเล่มสมุดบันทึกรายงานผลการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก มีระดับชั้นละหนึ่งเล่มต่อหนึ่งปีการศึกษา ซองการบ้านใช้สำหรับใส่ใบงานเสริมทักษะ สร้างสรรค์ และโฮมเวิร์ก เพื่อให้เด็กนำกลับไปทำที่บ้าน และนำกลับมาส่งที่โรงเรียน กล่องสะสมผลงานจะมีสองกล่องต่อหนึ่งปีการศึกษา กล่องด้านบนสุดจะเป็นกล่องสะสมผลงานที่แบ่งเป็นสองส่วน เพื่อใส่ผลงานของชุดสื่อภาษาอังกฤษ แบ่งตามรายวิชา และชุดสื่อภาษาไทยแบ่งตามพัฒนาการในด้านต่างๆ เมื่อจบปีการศึกษา กล่องสะสมผลงานนี้จะรวบรวมผลงานต่างๆของนักเรียนตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา และส่งกลับคืนให้นักเรียน ส่วนกล่องด้านล่างจะเป็นรูปแบบกล่องถือ จะเป็นกล่องสำหรับใส่ชุดสื่อต่าง ๆ ของนักเรียน